สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพชรจะมาแนะนำวิธีการ เย็บตำแหน่งของหูกระต่ายนะคะ ตรงหูกระต่ายตัวนี้ทุกแพทจะต้องมีหูตัวนี้นะคะจะเปลี่ยนแค่สีเท่านั้นเองนะคะ และก็ส่วนตัวหมวก ถักเหมือนกันทุกแพทเปลี่ยนแค่สีและก็ตำแหน่งของชิ้นส่วนของสัตว์แต่ละชนิดนั่นเองนะคะ โอเค วิธีเย็บตำแหน่งของ หู ของตุ๊กตานะคะ ตัวนี้ก็หูกระต่ายนะคะ ให้สวมหมวกลงไปก่อนนะคะ หมวกที่เราได้ตรงนี้แล้วก็จัดตำแหน่งนิดนึง มันพอดีเสียงเอ็กโคด้วย โอเค และที่เห็นไหมคะ เราจะเห็นส่วนโค้งตรงนี้นะคะ ของหมวกนะคะ ให้เราเอาหูตุ๊กตาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ก็จัดให้มันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้ก่อน ให้รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้เวลาสวมหมวกเข้ามา โอเค นะคะประมาณนี้ แล้วเราก็ ปักหมุด สองข้าง ก็ดึงตรงนี้ออก ดึงหมวกออก นะคะนี่ แล้วเราก็จะได้ <coughs> ในส่วนของ ตำแหน่งของหู ตัวตุ๊กตาที่เราจะเย็บนะคะ แต่ทุกตำแหน่งก็จะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมนของทุกตัวเลยหูตัวนี้นะคะ เป็นหูกระต่าย แต่ตัวจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ นะคะ ส่วนหน้าแล้วก็หู ของสัตว์แต่ละชนิดเท่านั้นเองนะคะนี่พี่เพชรยังไม่ได้เย็บเดี๋ยวค่อยมาเย็บ ประมาณนี้นี่คือคร่าวๆนะคะสำหรับตำแหน่งนี้ กะเอาง่ายๆสวมหมวกเข้าไปแล้วก็ปักหมุดก่อนแล้วค่อยเย็บโอเคนะคะ โอเควันนี้พี่เพชรขอตัวไปถักต่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่อยๆโอเคสวัสดีจ้ะ